ອີຫຍັງຫັ້ນນະ? ສະບາຍดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาตึกแหพี่น้องเอ้ย หยุดงานมื้อนี้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
พ่อบ่าวไก่ก็มาพี่น้องเอ้ย
มาหาอาบน้ำก่อนมื้อนี้
พ่อบ่าวไก่มาหาอาบน้ำว่าซั่น มารถสี่ห้าคันพี่น้อง มากันรถสี่ห้าคัน รถสี่ห้าคันแต่หลายคนพี่น้อง โต น้ำมันคือกว้างแท้บาดนี้ อยู่วังอีหยังก่อนนี่นะ วังแข 30 พี่น้องเอ้ย โห หน่อไม้กะป่งขนาดนะ หน่อไม้กะป่งข้างหลังนะ
สองดางกัดต่อกัน มัน
น้ำกว้างๆ พี่น้องเอ้ย
ให้มันขอนไปพุ้น
น้ำกว้างขนาด
เมื่อจะสองดางมาต่อกันกัดไป โอ้ย ตึกยำมันอยู่พุ้น วังใต้นะ
กลางลัดไว้ตัวไหน กลางลัดไว้อยู่พุ้นมา
อยู่ไส
อยู่ของห้อง
ของห้องอยู่พุ้น มันบ่มีนะ มีมันก็บ่
ยังอันเบิ่งหม่องสิตึกอยู่พี่น้องเอ้ย สิตึกวังใดดีว่าซั่น สบายดีบ่าววี
สบายดีพี่น้อง
สบายดี ยังปะทูมือใส่กัดกาดพี่น้อง
เอ้า มีขี้ดินทราย
ใส่เขาติดมืออยู่
ข้างใน
โอ้ย ฮังเผิ้งเนาะแถวนี้
เจ้ามีอยู่นะ
โอดโสดอยู่กะคักเลยเจ้า
กะเอา
บ่มีหน้ากาก
เอาลง ดึงเลยเหลือกลงน้ำเด้อ
ไป ถ้าเบิ่งบัดตึกพี่น้องเอ้ย ว่าสิมานบ่หรือแนวใดเนาะ จั่งใดก็ซอยกดไลค์ก่อนพี่น้อง ก่อนลงไปตึกแห กดซับตะไคร้ซะก่อน ไป ลุยกันเลยพี่น้อง น้ำเลิกเลิกบ่จักอันนี้ ท่วมหัวหมดแล้วเนาะ พี่น้อง ตอนนี้ก็ย้ายวังอีกแล้วพี่น้อง วังเก่านั่นบ่มีปลาพี่น้องเอ้ย วังเก่านั้นบ่มีปลาเลยย้ายวังพี่น้องเอ้ย วังนี่บ่ทันได้ฮื้อ เขาเจ้าทันได้ฮื้อพี่น้อง ฮื้อเองเลย ฮื้อใหม่พี่น้อง ฮื้อใหม่ หกได้วังนี่พี่น้องเอ้ย ทั้งสลามทั้งเครือ มีกระต่อพร้อมอีก ปลอมบ่วีอันนั้นนะ เบ็ดปลอม ใส่แล้วบ่มาฮื้อเอาเนาะ คักอีหลี ใส่แล้วถิ่มเลย มาตึกแหแต่ดันมาเจอผึ้งเนาะท่านผู้ชม ต่ำๆ น่ะ พี่น้องเอ้ย เห็นว่าอยู่กลางจอนี่พี่น้อง ต่ำๆ นั่งอยู่กลางจอ กล้องโทรศัพท์อาจจะไม่ชัดนะท่านผู้ชม ยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วย อยู่กลางจอนี่พี่น้อง เหลื่อมๆ เห็นบ่ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ กันพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ฮังบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย บ่ใหญ่ปานใด แต่ก็พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย พอใช้ได้อยู่ฮังมัน บ่ใหญ่แต่พอใช้ได้ หัวน้ำมีอยู่บ่เนาะ บ่มีวิธีเอาพี่น้อง บ่มีอุปกรณ์เอา จักสิเอาแนวใด ยันมื้อใหม่พู้นเด้อพี่น้องเอ้ย มาตึกแหพี่น้องเอ้ย เลยเห็น ไปะ มื้อใหม่จะมาเอาพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ย้ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ย้ายวังอีกแล้ว บ่มีปลาย้ายวังตลอด วังที่ 3 พี่น้องเอ้ย
อันนี้ห่อยาว
ย้ายสามเทื่อเลย สามวังเลย
เอาแล้วมันนี่ นี่คือบ่ โอ้ย
วังนี่เพิ่นสิพักกินข้าวก่อนว่าซั่นพี่น้อง หิวข้าวเลย
โอ้ สีสว่างเข้ามาในวานนะ บ่ให้อันนั้นเด้
แต่ดันมาเจอรังมิมพี่น้องเอ้ย
บ่
โอ้โหย
โอ้ส่ง
หัวน้ำอุ้มๆ เลยพี่น้อง หัวน้ำอุ้มๆ เลยรังมิมนี่พี่น้องเอ้ย
มิมบ่
ใช่แล้วค่ะ
เออ จกเอา
ฮะ จกเอา
จกเอามิมช่วย
วีมาบ่วี
เอาผ้ามากินมิม
เอาครบมา โอ้ย ฮังบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
เอากระไผ่และกี่เลย เอาบ่
คูเลยพี่น้อง คูเลย มีฮังอยู่บ่ มันหาก็มาจับบ่จัก
บ่
มีบ่วี
โอ้
มีอยู่ดอก มาเป่าควันให้ดู มันพิงแดดหรือพี่เสียงวะ มีอยู่ดอกวี ไปเอากับไผ่มา
ไปหาโจรตัวที่เริ่มใหม่ไปล่ามไปหาหยังเขาเลย
โอ้ย มันมีดอกวิธีเอานะ บ่ต้องย่าน ไม่ต้องย่านใหม่ดอก
ไปเอิ้นลุงไปดึงผิวอะ
<laughs> เอาใส่ท่อบักหุ่งนะบ่ โอ้ย ฮังบักใหญ่เติบพี่น้อง มา มา มาจัดวิธีเอาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวคำแหล่เพิ่นก็สิเอา กำลังทำวิธีเอาพี่น้อง
มันก็แตกแล้ว หัวน้ำ เออเถอะ หัวน้ำ
ใหญ่เยอะ
ใหญ่เติบ
เดมาฟังนี่ดูหะ ให้แม่มันออก
ไปทาง
เห็นไหม เดเข้ามาโลดนี่ เป่าควันใส่ดู
ไว ตายพอดีเลย
เอาแล้ว แล้ว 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 ฝนเอาเข้าได้หะนะ
เออ น้ำ
โดนพื้นอันเดียวพี่น้องเอ้ย
อันเดียวกะเฟี้ยวได้
ผ้าบ่มาก็ได้สิเอาได้เนาะ
ผ้ายังไม่มา
ห้างบ่จัก ให้มันถืกห้างมันเด้อ
เอาใส่ใบใหม่
ใส่หัวน้ำนะ
หัวน้ำบ่มี
บ่มีเนาะ
มี
ก็มันหุบ บ่ ไม่น้อยน้อยเนาะ ถ้าได้ปิดตาสัก
มีนางอะไร
ถ้าได้ปิดตาปิดเดียว
ปิดยุตานะ
ปิดอยู่นี่นะ
ยัง
ทางมันปิด
บ่
ปิดอยู่ ปิดไม่หลาย เออ
จับดูวิ
จัง
กูจะไปเบิ่งหา
เอาไป
โดนควันเลยพี่น้องเอ้ย ปิดอยู่พี่น้องหัวน้ำ
เอา
พอได้พี่น้องหัวน้ำพอได้ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
เดี๋ยวยังว่าทัน
ผ้าเราเห็นยังผ้านะ
ครั้งแรก
ได้ยินบ่เสียงแม่มันพี่น้อง โอ้มันสิห่างเลยพี่น้องเอ้ย ห้ามมิ่งจะสิห่างเลย ห่างแล้วพี่น้องเอ้ยแก่แล้ว จับดนโพด
ป้าเด้
จับดนโพดห่างมาจนแก่เลย
แค่มีห้างมีอะไรเนาะ
ห้างเดียวไปสิลายในสิเลย มีร่างเดียวนี่
มันเก่าขึ้นว่าทางนั้นนะไม่ทุกทางนะ
โอ้ยมันบอกกินดอกหัวน้ำนะมีแต่ไปเอาผ้านะมา ไปไหมครับแหละไปเอาผ้านะ นี่พี่น้อง
ตอนนี้กำลังทาเอามีพี่น้อง
นี่ที่ห้างเลยแหละ ห้างก็เอาพี่น้อง พอได้กินหัวน้ำจังหน่อย เออ โอ้น้ำกระดอก โคตรโคน้ำพี่น้อง พอ
กำลังสีได้พี่น้อง ตอนนี้
อะไรดึงไว้วะ
อ้าว ยังไง
เออ โอ้โห น้ำสวยมากท่านผู้ชม
สูงน่ะ
นี่ ปิดตาด้วย สวยที่สุด น้ำปิดตาด้วยท่านผู้ชม ไป ตอนนี้กำลังปิ้งปลาพี่น้องเอ๋ยเอา <laughs>
<laughs>
พ่อใหญ่กำลังพลิกปิ้งปลาอยู่พี่น้อง ปิ้งปลากินข้าวเที่ยงว่าซั่น
บอกเก็บมือทั้งนี้ ทำไมเลยครับ
ปิ้งจังหีบอะนะ หลายหีบเติบ ยับเข้ามาใกล้ๆว่าซั่น ปลาอะไร ปลาหยังอันนี้นะ ปลาเสื่อมบ่ ปลาเสื่อมกับปลาสูตรบ่ ปลาสูตรหรือปลาสะอี ปลาสะอีพี่น้อง กับปลาขาวดอกงิ้วบ่ มีบ่ปลาขาวดอกงิ้วนี่ ปลาขาวกับดอกงิ้วก็มี ปลาสะอีก็มีพี่น้องเอ้ย ปลาสร้อย
ปลาซิวขาว
ปลาซิวขาว <laughs> ปลาซิวตัวถืกแหเฮาน่ะเด้บี้ ตัวท้อพี่สังนี่บ่ถืก บ่ตัวใหญ่เพราะว่าลอดแหเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> จะมาเงิดเอานี่ <laughs> บ่ตัวท้อน้อยๆ ปลาซิวบ่ถืก บ่ตัวส่ำนี้บ่ลอดแหเบิด โอ้ยว่ะ
นี่ปลาลอดแห อึดฮอดปลายังวะ
ปลาคาแห
แบบนี้
โอ้ นึกว่าปลาดิ้น ปลาในของ
เฮานี่แป้นเบิดนี่
<laughs>
แป้นเบิดเลยไม้ตัวนี้
ปลาในของพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดหยังอะน่ะ เล่นน้ำบ่
ตีลังกาเนี่ย โตตีลังกาให้ปลาแล่นลง
ตีลังกาดู ไว้บังคำแหละ มันน้องปลาดู
บ่เป็นคือกัน เป็นอยู่หักกะตี เอามันถึงไม้
ปีดแล้วนะ เออ
ตีลังกา ตีลังกา ให้มัน
มากินข้าวป่าพี่น้องเอ้ย กินข้าวกงข้าวป่าบ่ โอ้ย มีดอกไม้อันนี้คือบ่มีหัวน้ำวะ
โอ้ย มันฮะ
ดอกไม้ใกล้ๆนี่ก็บ่มีหัวน้ำ
เออ มีค่ะ
แล้ว
น้ำเลิกค่ะ มึงอย่าขี่กู พี่ นั่ง
ถ่ายเอาเขาหยอกกันน่ะ
เลิกบ่ บ่พี่ เลิกเยอะ มันตื้นว่าซั่นเพียงคอ ท่วมหัวกันเลยวะ
เบ้เบ้ใส่โคมก้อน
เพมาเพมาเพ
ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย
กินข้าวป่า
กินข้าวปลาว่าซั่น
แซ่บหลาย
ปลาน้อยๆบ่ได้กินปลาใหญ่ปลาใหญ่บ่อยาก
กินปลาซิว
มันบ่อยากแต่มันบ่มีปลาใหญ่ <laughs> ปลาใหญ่บ่มีวะ
ปอทุ
มาพริกในกัดโลด
พี่น้องเอ้ย
เขามาส่งเขามา
โอ้กระโดด
ย่องแล้วแหละ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวปลาแล้วกันพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อ
โอ้ของหนักลง
ขับปลาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่าววี่ก็สบายดีพี่น้องเอิ้นเขามากินหน่อยกว่า
เออ
กินข้าวตรงนั้นเด้อพี่น้อง
เอาลงนะแม่นางลงนะแม่ เอาติบเข่านี่
นี่ไง
กินข้าวกินข้าว
โอ้ แบ
ใส่เกลือนี่สิ
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวปลาพี่น้อง
มือนั้นเช็ดแน่มือนั้นมันตกเขามันก็เมื่อโอ้ย
<laughs> เสร็จจะสึกเอาพ่อใหญ่อีก
มันก็เห็นเชือกผู้ใหญ่ไหมอ่ะ
ข้างล่างกูเลย
มาลุยพี่น้องบัดนี้มา บ่ว่าไรยายห่างตากล้องก็อยากเลยพี่น้องเอ้ย ไปลุยเลยพี่น้องบัดนี้
แซ่บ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 กินข้าวปลาเนี่ย
เก่งฮะ
ผักแก้มกับผักสะเดาพี่น้อง
พัสดาว
สะเดาหวาน บ่ได้คมเลยพี่น้องหวานหวาน
กินไปซื้อเขาเนาะ
อะไรก็
ลัดไปเนี่ยมันสิไกลยังหลัด
เอาขึ้นมาแล้ว วังที่สามบ่ดินะ วังที่สามพี่น้องเอ้ย
มันตึกมัน
หากบ่มีปลา
บ่มาที่แม่มันบาด
นี่
ตึกจนเมื่อยหื้อจนเมื่อยบ่มีปลาพี่น้อง
น่ะบ่อยควายสบ่อย
กึ่งคอนจนเมื่อยหากบ่ได้ปลา แม่นเบิดแหละคอนแถวนี้พี่น้อง คอนกึ่งขึ้นมาเบิดแหละแถวนี้
แม่น
ทั้งนั้นก็แม่นพี่น้องเอ้ย
เป็นน้ำมักวิ่งเหี่ยวเสียนะจังปลาโบมา
ผู้ทางหลังผู้ก็บ่อน หากบ่มีปลาพี่น้องเอ้ย
ค่ะนี่ก็ลูกซะ มึงนะกูขู่
หกวังหกหกหากบ่มีปลา
มึงกันนะ
จักมันไปลีอยู่ไสเบิดพี่น้อง
มันขาวขึ้นแล้ว
เขาเหี้ยเนี่ย
เสื้อให้ข้างหลังพวก
นั่นแดงขาวเขียวนะกูทางกู ก็เสะเลยเนี่ย
มาเล่นน้ำมาอาบน้ำพี่น้อง บ่ได้มาหาปลา มาอาบน้ำว่าซั่น
มาอาบน้ำเลยพี่น้อง
อะไรทำเลย
บดหวานบดหวานแล้ว
อะไรไม่เสร็จยังกว่าทำเนาะ ทำเนาะ
ป่าบ่มีบ่มีป่าพี่น้องเอ๋ย
ไปหน่อย
แล้วเลย
ไปหน่อยยังอ่ะ
บ่กุ้มแรงซ้ำ
จะเบิ้งไอ้ส่ง
หืม
ไปแทกทำกัน
ไป สองคนนี่นะ
ไปมึงใจนะ
เออ เทกหำกัน
ทำไปใหญ่ว่าจะ
ที่เหวไปในถั่วใช่ไหม
หลังเห็นเป็นยางเนี่ยน่ะ
หายมึงมาเบิ่งดูหลานกูนี่ล่ะ มันขูดแต่ล้ำเก่าเว้ย
มีปูมีปลา
จากกด
น่ะขึ้นอีกแล้วนะฮะ
น่ะหลังทนได้
โอ้ปลาก็บ่มีพี่น้อง ปลาบ่มีพี่น้องเอ้ย
เออ ขูดกูบ่เห็นเออเสียจ้ะ
ใส่นางด่างกัดข้างแน่ ด่างกัดแล้วก็หื้อตึกพี่น้องหากบ่มีปลา ฝั่งนั้นก็กัดไว้เด้นะ กัดไว้สองฝั่งพี่น้อง หากปลาบ่มีพี่น้องเอ้ย